สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูพี่แพรอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูการหารากของสมการพหุนามกัน โดยการหารากซ้ำเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะกำหนดให้ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยแทนด้วยสมการพหุนาม x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามลบ สิบหก x ลบ สิบหก ค่ะ ให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามลบ สิบหก x ลบ สิบหก จากนั้นขั้นต่อมาเนี่ยเราก็จะหาอนุพันธ์ของ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็นำอนุพันธ์ของ เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยไปหาหรมกันค่ะ อนุพันธ์ของ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะได้ สี่ x กำลังสามบวก สิบสอง x กำลังสองลบ สิบหก ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ความรู้จากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราฝึกกันไป ก็จะเป็นการหาหรมโดยขั้นตอนวิธีการยุคลิดค่ะ ฝั่งซ้ายเราก็จะให้เป็นสัมประสิทธิ์ของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเป็น สี่ สี่ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยไม่มี เราก็จะใส่เป็นศูนย์ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลบสิบหก แล้วก็ลบสิบหกค่ะ จากนั้น ฝั่งซ้ายเราให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ฝั่งขวาเราก็จะให้เป็น f prime x สัมประสิทธิ์ก็จะเป็น สี่ สี่ สอง ศูนย์ ลบสิบหกค่ะ โอ้ ขอโทษค่ะ สี่สิบสอง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำฝั่งซ้ายก่อนค่ะ ก็จะหาทำยังไงก็ได้ให้เราได้ เอ่อ ผลหารที่มีดีกรีน้อยกว่า f prime x ค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราก็จะ โอ้ ขอโทษค่ะ พลาดตั้งแต่ตอนแรกเลย มีนักเรียนมีใครสังเกตไหมคะ ครูเขียนอันนี้พลาด อ่า ตรงนี้ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสี่คือหนึ่งนะคะ อ่ะ ขั้นแรกก็คือเราเอา f prime x มาคูณกับ x อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า สังเกตดีๆว่า เอ่อ สัมประสิทธิ์หน้าสุดของ f prime x เนี่ย มันจะเป็นสี่ แต่สัมประสิทธิ์หน้าสุดของ เอฟ เอ็กซ์ มันเป็นหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ต่อให้เราเอา x มาคูณ f prime x เรามาลบกันเนี่ย มันก็ยังลบไม่ได้ เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า เอฟ เอ็กซ์ ยังเป็นหนึ่งอยู่ ดังนั้นทำสัมประสิทธิ์หน้า x ให้เป็นสี่ค่ะ โดยการนำสี่คูณ เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ ก็จะได้ สี่ สิบหก ศูนย์ ลบสิบหก โอ้ไม่ ลบหกสิบสี่ แล้วก็ลบหกสิบสี่ค่ะ จากนั้นก็จะนำ x f prime x มาลบนะคะ ก็จะเป็น สี่ สิบสอง ศูนย์ ลบสิบหก แล้วก็ศูนย์ค่ะ จากนั้นเอามาลบกันค่ะ ก็จะได้ ด้านหน้าหายเป็น สี่ ศูนย์ ลบสี่สิบแปด แล้วก็ลบหกสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำ f prime x มาลบค่ะ f prime x คือ สี่ สี่ สิบสอง ศูนย์ ลบสิบหก เอามาลบกันก็จะเป็น ลบสิบสอง ลบสี่สิบแปด แล้วก็ลบสี่สิบแปดค่ะ อ่า ทีนี้เราจะได้อันนี้เราตั้งชื่อว่า อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะสังเกตว่าดีกรีสูงสุดของ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยมันต่ำกว่าดีกรีของ f x f prime x แล้วค่ะ ก็คือดีกรีของ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ จะเป็นดีกรีสอง แต่ว่าดีกรีของ f prime x จะเป็นดีกรีสามค่ะ ก็เอาเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ x แล้วก็คูณกับ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะได้เป็น สี่ สิบหก สิบหก แล้วก็ศูนย์ค่ะ นำมาลบกันก็จะเป็นลบสี่ ลบสิบหก แล้วก็ลบสิบหกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเศษหนึ่งส่วนสาม อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ มาค่ะ เอาเศษหนึ่งส่วนสามมา อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ มา ก็คือลบสี่ ลบสิบหก แล้วก็ลบสิบหก นำมาลบกันก็จะเหลือ ศูนย์ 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 ค่ะ ดังนั้นหรมของ ของ f(x) กับ f prime x นะคะ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง x ตรงนี้ค่ะ แต่เนื่องจากเราสามารถทำเป็นอย่างต่ำได้โดยการนำลบสิบสองมาหารตลอดนะคะ นำลบสิบสองหารตลอด เราก็จะได้เป็น หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ เราก็จะได้ จี ซี ดี ของ ของ เอฟ เอ็กซ์ กับ f prime x นะคะ ของ เอฟ เอ็กซ์ กับ f prime x ก็คือ x กำลังสองบวก สี่ x บวก สี่ ค่ะ เราจะให้ จี เอ็กซ์ เนี่ยแทนด้วยหรมของ เอฟ เอ็กซ์ กับ f prime x นะคะ นั่นก็คือ x กำลังสองบวก สี่ x บวก สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหารากของ จี เอ็กซ์ จะได้ เนื่องจาก จี เอ็กซ์ นะคะ เป็นพหุนาม ดีกรีสอง เราสามารถแยกตัวประกอบได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าอย่างโจทย์อื่นถ้าเกิดว่า จี เอ็กซ์ มันเป็น x กำลังสาม x กำลังสี่ อย่างเนี้ยค่ะ เราก็อาจจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์ เอ่อ เพื่อที่จะให้ได้ ให้ได้รากของ จี เอ็กซ์ มาค่ะ อันนี้เราก็แยกตัวประกอบปกตินักเรียนสังเกตดูดีนะคะ มันคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นสามารถจัดในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ ก็คือ เอ่อ จี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x บวก สี่ เท่ากับ x บวกสอง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ x บวกสองคูณ x บวกสอง นั่นก็คือ เอ่อ รากของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย รากของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยคือลบสองค่ะ รากซ้ำขอโทษค่ะรากซ้ำของ f(x) เนี่ย คือ ลบสอง ต่อไปเราจะก็จะมาดูนะคะว่าลบสองเนี่ยเป็นรากซ้ำที่เท่าไหร่ของ f(x) เราก็จะจาก f(x) นะคะมีจาก f(x) นะคะมีค่าเท่ากับ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามลบสิบหก x ลบสิบหกนะคะ เราก็แทน f ด้วยรากซ้ำก็คือลบสองนะคะ เท่าก็ถ้าเกิดว่าได้เท่ากับศูนย์เราก็จะทำต่อค่ะ แทนลงไปก็จะได้เท่ากับเอ่อสิบหกลบสามสิบสองบวกสามสิบสองลบสิบหกนะคะ ก็ได้เท่ากับศูนย์พอดีเลย ก็ทำต่อไปอีกค่ะ f prime x นะคะ เท่ากับ สี่ x กำลังสามบวก สิบสอง x กำลังสองลบสิบหกนะคะ แทน f prime x ด้วยลบสองลงไปนะคะ x ด้วยลบสองลงไปใน f prime x ก็จะได้เป็นลบสามสิบสองบวกสี่สิบแปดลบสิบหกซึ่งก็จะได้เท่ากับลบสี่สิบแปดบวกสี่สิบแปดก็จะได้เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ลองหา f prime x ค่ะ หาอนุพันธ์อันดับสองก็จะเป็น สิบสอง x กำลังสองบวกสิบสอง x เอ้ย ยี่สิบสี่ x ขอโทษค่ะ f prime prime สองก็จะได้เท่ากับลบสองค่ะ ขอโทษค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด ลบสี่สิบแปด ก็ยังได้เท่ากับศูนย์อยู่ค่ะ จากนั้นนะคะลองหา f อนุพันธ์อันดับสามดูค่ะ ของ f(x) ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ จากนั้นลองมาแทน x ด้วยลบสองค่ะ ก็จะได้เท่ากับลบสี่สิบแปดบวกยี่สิบสี่ จะไม่เท่ากับลบสองแล้วค่ะ เอ้ย จะไม่เท่ากับศูนย์แล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะจะ เมื่อเรานำลบสองมาแทนด้วย x ใน f prime prime x นะคะ เราก็จะสังเกตว่ามันได้ไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจะหยุดค่ะ แล้วก็เราจะจะสามารถสรุปได้ว่า เอ่อ ลบสองเนี่ยเป็นรากกำลังซ้ำที่สามของ f(x) ค่ะ จะได้ว่า ลบสองเป็นรากกำลังซ้ำสามของ f(x) นั่นก็คือเราเนี่ย เอ่อ จะเมื่อเรานำ x ลบ x บวกสองเนี่ยมาทั้งหมดยกกำลังสามแล้วนำไปหาร f(x) เนี่ยเราก็จะได้ว่า เอ่อ รากอีกตัวหนึ่งของ f(x) เป็นอะไรค่ะ เมื่อนำ x บวกสองทั้งหมดกำลังสามหาร f(x) เราก็จะได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราขอก่อน ก่อนไปถึงขั้นนั้น เราลองมาคิดดูก่อนค่ะว่า x กำลัง x บวกสองทั้งหมดกำลังสามเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็คือ เอ่อ x กำลัง x บวกสองทั้งหมดกำลังสองคูณกับ x บวกสองใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ x บวก x กำลังสองบวกสี่ x บวกสี่ แล้วก็คูณอยู่กับ x บวกสอง ซึ่งจะได้เท่ากับ เอ่อ x กำลังสามบวกสี่ x กำลังสองบวกสี่ x บวกสอง x กำลังสองบวกแปด x บวกแปด ก็จะได้จัดรูปเป็นอย่างง่ายก็จะได้เป็น x กำลังสามบวกหก x กำลังสองบวกสิบสอง x แล้วก็บวกแปดค่ะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้พจน์นี้แล้วเนี่ยเราก็จะนำไปหาร f(x) ค่ะ เราก็จะได้รากอีกตัวหนึ่งของ f(x) เดี๋ยวก็จะตั้งหารยาวนะคะ ด้านในเป็น f(x) ก็จะเป็น x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามบวก ศูนย์ x กำลังสองลบ สิบหก x แล้วก็ลบ สิบหก ค่ะ แล้วก็ตัวหารก็จะเป็น x กำลังสามบวก หก x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก แปด ค่ะ ตัวแรกเราก็จะนำ x x ค่ะ x ก็มาคูณกับตัวหารนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสี่บวก หก x กำลังสามบวก สิบสอง x กำลังสองบวก แปด x นะคะ จากนั้นนำมาลบกันค่ะ ก็จะกลายเป็น เอ่อ ลบยี่สิบสี่ x เอ่อ แล้วก็ลบสิบสอง x กำลังสองลบสอง x กำลังสาม พจน์หน้าหายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงลบสิบหกลงมาค่ะ แล้วก็นำลบสองค่ะ มาคูณกับตัวหาร แล้วก็จะกลายเป็นลบสอง x กำลังสามลบสิบสอง x กำลังสองลบยี่สิบสี่ x แล้วก็ลบสิบหกค่ะ นำมาลบกันค่ะ ก็จะได้เป็นศูนย์พอดีค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า เอ่อ จะได้ว่า f(x) เนี่ย เท่ากับ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามลบสิบหก x ลบสิบหก เท่ากับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสามคูณกับ x ลบสองค่ะ ดังนั้นจะได้ว่า ดังนั้น รากทั้งหมดของสมการ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสามลบสิบหก x ลบสิบหก คือ ลบสอง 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 แล้วก็สองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จะถือว่าเป็นการนำความรู้จากคลิปก่อนหน้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ แล้วก็จะได้ว่าเอ่ออย่างสมมุติถ้าเกิดว่ามันเป็นพหุนามที่มันเป็นดีกรีสูงกว่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถใช้วิธีการนี้ได้ก็จะได้หารากทั้งหมดของสมการได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ